ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์กัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง วันนี้ ขอเสนอ เรื่องราวในหัวข้อ ในวันที่เราแย่ เพื่อนแท้จะปรากฏตัว ท่านผู้ฟังครับ มิตรแท้จะปรากฏตัวในวันที่เราแย่ เราแพ้ เราทุกข์ เสมอไป เพื่อนเทียมเพื่อนจอมปลอมจะคบเรามีงานเลี้ยงสังสรรค์ กินฟรีดื่มฟรี โยกย้ายส่ายสะโพก มีสุขร่วมเสพ มีทุกข์หนีจากเรา จะคบเราเพียงหาผลประโยชน์เท่านั้น แต่มิตรแท้จะอยู่กับเราในยามที่เราทุกข์ ยามที่เราลำบากใจ ยามที่เราต้องการกำลังใจและความช่วยเหลือ ลำบากกาย และมักจะชวนเราไปทำแต่สิ่งที่ดี หลีกหนีแหล่งอโคจรทั้งปวง มิหนำซ้ำ ยังยื่นมือเข้าช่วยเหลือเราในยามที่เราตกทุกข์ได้ยาก ที่สุดของชีวิต หากใครก็ตามที่กำลัง กลุ้มอกกลุ้มใจกับเพื่อนมากมาย ที่ยามอยู่ดีมีสุข ก็ล้วนแต่มาพึ่งพาเรา หรือกอบโกยแต่ผลประโยชน์เข้าตัว แต่ในยามที่เราเผชิญปัญหา กลับพึ่งพาไม่ได้เลย เข้าทำนองที่ว่า มีเพื่อนหมา มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่า วันนี้ เราจะมาพูดในเรื่องของ การมองหามิตรแท้สักคนที่จะเคียงข้างเรา ไปตราบนานเท่านาน ประการแรกนะครับ เพื่อนที่ดี ไม่จำเป็นต้อง เสี่ยงแทนกันได้ แต่ควร มีความจริงใจ หวังดีต่อกัน ซึ่งในจุดนี้บางครั้งอาจจะมองกันยากหน่อยนะครับ ในช่วงระยะเวลาสั้น ดังนั้นจึงต้องใช้เวลาบ่มเพาะมิตรภาพ และพยายามเรียนรู้นิสัยใจคอกันเป็นเวลานานพอสมควร เพื่อนที่ดีต้องชักชวนกันทำในสิ่งที่ดี เพื่อทำให้ชีวิตมีความเจริญขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะ อย่าชักนำให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิดทุกประเภท ยามที่เพื่อนมีปัญหา ทุกข์ใจต้องคอยปลอบประโลม และต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน สิ่งสำคัญต้องขจัดความรู้สึกอิจฉาริษยา หากเห็นเพื่อนได้ดี เพื่อนที่ดีต้องกล้าแนะนำในทางที่ถูกที่ควรที่เหมาะสม ต้องกล้าขัดใจหากเห็นว่าทำไม่ถูกต้องไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม อีกทั้งไม่ควรประจบสอพอเพียงเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนเท่านั้น ไม่ว่าปัญหาจะหนักหนาสาหัส เพียงไหนก็ตาม เพื่อนที่ดี ต้องมีความกระตือรือร้นที่จะเข้าไปช่วย อย่า ผละจากไป โดยปล่อยให้เพื่อนต่อสู้ตามลำพัง ถ้าหากเกินกำลังตัวเองก็ต้องพูดคุยกันเพื่อร่วมกันหาทางออก ที่ดีที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อนที่ดี ไม่สมควรดูถูกซึ่งกันและกัน หรือแม้ คนอื่น ไม่ว่าจะด้วยความแตกต่างด้านไหน หรือสถานะไหนก็ตาม เรื่องเงินถือเป็นเรื่องที่ลำบากใจที่สุด อย่างหนึ่งสำหรับคำว่าเพื่อน หากถูกเอ่ยปากขอยืมเงินแล้ว ก็ควรจะให้ยืม ถ้าไม่มากนัก ที่สำคัญเมื่อถึงเวลาที่ต้องใช้คืนก็ควรจะให้ตรงเวลา เพื่อสร้างเครดิตให้แก่ตนเอง แต่ถ้าหากมากเกินไปจนไม่สามารถช่วยได้ทั้งหมด หรือช่วยได้บางส่วนก็สมควรบอกตามตรง อย่างไรก็ดี หากเพื่อนเอ่ยปากยืมไปแล้วหลายครั้ง และให้สัญญาว่าจะใช้ แต่ก็ไม่ยอมใช้เลยสักครั้ง ก็สมควรเลิกคบไปเลยจะดีกว่านะครับ เนื่องจากเป็นตัวบ่งบอกอย่างที่ว่า เจ้าเพื่อนคนนี้มันไม่มีสัจจะแม้แต่น้อย เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายาก แต่ทุกคนเกิดมาจะอยู่โดดเดี่ยวคนเดียวไม่ได้นะครับ ต้องมีการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น เป็นสังคม ฉะนั้น สิ่งที่ควรอยากจะ นำมาฝากก็คือ เวลาอยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังวาจา อยู่กับคนชราให้ประพฤติอ่อนน้อม อยากที่จะได้เพื่อนที่แท้จริง เราต้องแสดงความจริงใจต่อเพื่อนก่อน แต่อย่าได้ไปคาดหวังมากว่าเพื่อนทุกคนจะจริงใจ แม้เราจะให้ความจริงใจไปแล้วก็ตาม มิตรแท้คือมิตรที่พยายามส่งเสริมเราให้ความสนใจเรา มิตรแท้คือบุคคลที่เราสามารถฝากชีวิตจิตใจได้โดยเฉพาะยามทุกข์ยากลำบาก มิตรแท้คือคนที่ยินดีสละเวลาทรัพย์สินเงินทอง เพื่อเราได้ มิตรแท้คือผู้ร่วมอุดมการณ์เดียวกัน ผู้ทำให้ชีวิตเปี่ยมด้วยความหมาย และมีคุณค่าสูงสุด มิตรแท้คือพันธสัญญาแห่งความเข้าใจที่ตรงกัน มิตรแท้คือคนที่อยู่กับเราทุกสภาพชีวิต ไม่ว่าเราจะมีชื่อเสียงหรือตกต่ำก็ตาม ที่สุดแล้ว มิตรแท้ก็คือ บุคคลที่สามารถทำให้เราพึ่งพาและช่วยเหลือเราได้ตลอดเวลา มีใจให้ซึ่งกันและกัน ดูแลกันตลอดไปครับ
กราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นวิทยาทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผลบุญคุ้มภัย แคล้วคลาด ปลอดภัย ทุกคน ทุกท่าน อย่าลืมกดรับชม รับฟัง และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ